สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับเป็นพระกรุบางขุนพรหมนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับอาองค์นี้เป็นกรุกรุใหม่นะพี่นะเป็นกรุใหม่นะครับพี่ๆถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบนะครับดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อพูดคุยกันได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ ครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ มามาเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ อ่า ก่อนอื่นก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็พี่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆ อ่าผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับพี่ผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนมามามาชมกันเลยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ฐานแซมนะครับกรุบางขุนพรหมนะครับพี่นะ อ่าองค์นี้เนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นเส้น เป็นอก ล่องล่องนะพี่นะมีเป็นเส้นสังกติเลยนะ ก็พระก็ตามสภาพพี่ นะครับคราบขี้กรุนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซม กรุใหม่นะพี่นะบางขุนพรหมนะครับ อ่าองค์นี้ต้องขออนุญาตเปิดที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะพี่นะขออนุญาตเปิดที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับพี่ๆมามาชมกันเลยนะครับพี่ เห็นไหม พี่ๆเห็นคราบกรุไหมครับนี่เห็นไหม นี่คราบกรุคราบดินนะครับนี่ที่เขาอยู่ใน ในกรุในน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมฝ้าขาวๆนะครับเป็นดินนะครับเนี่ยแล้วดูเนื้อดิพี่เห็นไหมเนื้อ นี่กระเทาะออกไปนะพี่นะ อ่านี่ครับ เส้นซุ้มนะครับนี่เห็นไหมใหญ่นะพี่นะ เนี่ยที่หลุดล่อนนี่คือกรุนะครับผมผมคิดว่าเจ้าของเขาจะจะแคะ กรุที่เป็นก้อนๆเยอะๆออกไปแล้วเนื้อมันติดออกไปด้วยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยคราบกรุนะครับเนี่ย พวกนี้ก็จะเป็นคราบดินคราบน้ำผสมกันนะพี่นะ เนี่ย ติดอยู่ตามองค์พระนะครับแล้วพลิกดูด้านหลังพี่ เห็นไหมคราบกรุ นี่ นี่ครับนี่เห็นไหมคราบกรุดำๆนะครับพี่เห็นไหมดำๆน้ำตาลนะครับนี่ แล้วดูเนื้อหาเขานะพี่นะเนี่ยเห็นไหม นี่เนื้อบางขุนพรหมนะพี่นะ เนื้อสมเด็จบางขุนพรหมนะครับนี่เนื้อแบบนี้นะครับ บางขุนพรหมแน่นอนนะพี่นะแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมจับให้ดีๆนะพี่นะเห็นไหม เนื้อแบบนี้สมเด็จบางขุนพรหมนะครับพี่ เห็นไหมเนี่ยแล้วดูเนี่ยคราบกรุเห็นไหมพี่เห็นไหมเห็นคราบกรุไหมครับนี่ เนี่ยครับนี่ ดูด้านข้างนะพี่นะดูด้านข้างเห็นไหม ด้านข้างก็เรียบร้อยสวยงามนะครับนี่ นี่ด้านข้างสองข้างเลยนะพี่นะเห็นไหม อืมเนี่ยพี่ นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะผมลงกล้องให้ดูนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ให้พี่ๆได้ดูกันก่อนนะครับพี่ๆ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ แบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบ ดูแล้วถูกใจก็ทักมานะพี่นะ มามาเดี๋ยวลงกล้องให้ดูพี่ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมพี่เห็นเนื้อหาครับไหมครับ นี่เนื้อบางขุนพรหมนะครับนี่ดูคราบดินคราบ กรุเขาผสมกันนะพี่นะ คราบน้ำเนี่ยผสมกันอยู่ข้างในนะครับพี่ จับกันแน่นแน่นตึ๊บเลยนะพี่นะ เห็นไหม แล้วก็ดูคราบกรุเห็นไหมพี่เนี่ยออกน้ำตาลน้ำตาลนะพี่ เนี่ยตามเนี้ยคราบกรุออกน้ำตาลเรื่อยๆนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเนี่ยโซนเนี้ย เดี๋ยวผมส่องให้ดูพี่ เห็นไหมครับพี่เห็นไหม เนี่ยครับ อ่าองค์นี้นะพี่ผมแบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับเนี่ยดูเนื้อเขาหลุดร่อนออกไปพี่ นี่มีตรงนี้มีเส้นสังคติด้วยนะพี่นะเป็นสองเส้นนะครับอ่า บางคนเขาก็จะเรียกว่าเป็นพิมพ์ฐานแซมอกล่องนะพี่นะ อกล่องก็เพราะเป็นเส้นสังคติเขานี่แหละพาดมาสองเส้นคู่ขนานกันมานะพี่ พระองค์นี้ก็สภาพอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะ ความสวยสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมนะพี่นะไม่หักไม่ซ่อม อ่า แล้วดูด้านหลังพี่ดูด้านหลัง เห็นไหมเห็นเนื้อไหม เนี่ยด้านด้านหลังเนื้อบางขุนพรหมพี่เห็นไหม หนีไม่ออกเลยพี่แบบนี้เนื้อบางขุนพรหมแน่นอนนะพี่นะ เนี่ยดูด้านดูด้านหลังไล่ๆลงมานะพี่เห็นไหม อ่าเนี่ยพี่ คุ้มครับพี่ราคาเนี้ยกับพระ สภาพสวยๆแบบนี้พี่ราคาเนี้ยคุ้มแน่นอนพี่คุ้ม อ่าเอามาแบ่งปันราคากันนะครับผมเอามาแบ่งปันราคานะอ่า ผมเอามาแบ่งปันราคานะครับผมไม่รู้นะครับว่าสวยๆแบบนี้ อ่าอยู่มือท่านหรือ อยู่มือ ใครก็ตามนะครับที่ไม่ใช่ผมนะครับอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้นะพี่นะ อาจจะแพงกว่านี้ก็ได้นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆแบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นพิมพ์ ฐานแซมนะครับ บางขุนพรหมกรุใหม่นะครับเป็นกรุใหม่นะผมมองเป็นกรุใหม่นะพี่ เนี่ยครับ เห็นไหม เห็นไหมเห็นคราบกรุไหมครับนี่ เขาผสมกันอยู่กับฝุ่นพวกคราบฝุ่นคราบดินนะครับเนี่ย แล้วดูเนื้อดิครับพี่ แล้วดูมิติองค์พระนะพี่นะ เห็นไหม พระมีความคมนะครับพี่ความคมชัดลึกนะ เห็นไหมเราดูเราดูมิติเห็นไหมเราตะแคงตะแคงดูเหลี่ยมมุมเขานะครับ เห็นไหม อ่าเนี่ยพระเขาจะดูมีมิตินะครับนี่เห็นไหมเป็นสันคมเลยเห็นไหมพี่ เพราะว่าพระเนี่ยถ้าเราดูตรงๆอย่างเงี้ยพี่อาจจะไม่ได้คมมากเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่คมชัดลึกมากเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากว่าคราบต่างๆเขาปิดความคมเขาไว้นะครับเราต้องตะแคงนะครับนี่เห็นไหม ตะแคงดูเหลี่ยมมุมนะครับ เห็นไหมนี่ อ่าเนี่ยพี่ องค์นี้นะพี่คุ้มพี่ราคาเนี่ยครับผมเอามาแบ่งปันแล้วนะพี่นะ ผมเอามาแบ่งปันราคานะครับในราคา แปดพันห้าร้อย บาทพี่เนี่ยดู ไหมครับดินขี้กรุนะครับเห็นไหมพี่ เห็นแล้วพี่ดูเนื้อนะครับพี่ดูเนื้อเห็นไหม เนี่ยครับเนื้อบางขุนพรหมนะครับแบบนี้นะครับพี่ เห็นไหมเนื้อบางขุนพรหม เห็นไหมเนี่ย เราดูคราบขี้กรุพี่เห็นไหม โอ้โหจัดจ้านนะองค์นี้นะ จัดจ้านทั้งองค์เลยนะพี่นะราคานี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะเปิดแบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะครับดูแล้วถูกใจก็ทักมานะครับพี่สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ